พาคุณผู้ชมไปดูพระอาทิตย์ตกดิน มีใครได้ยินไหม จะตะโกนทำไมจอละแอ้ตะโกนทำไม ขึ้นเขาลูกนี้ต่อมาทรมานตัวเองชัดๆเลยนะทุกคนตอนแรกต้องคอยมองมองทางนะไม่ใช่ถือแต่กล้องเดี๋ยวก็ตกเขาสบายสบายนอนรอกินยอมือโผเลิกงานสบายตรงไหนล่ะทุกคน สวัสดีคุณผู้ชม ตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นแล้วครับ จอหล่อแอ้ไปไหน เย็นนี้ พาคุณผู้ชมไปดู พระอาทิตย์ตกดิน ที่ดอยหัวหมดกมเก้า โอ้ย ทำไมรู้สึกเหนื่อยจังเลย ไม่ได้ ขึ้นมาประมาณ เดือนกว่าๆรู้สึกเหนื่อยมากเลย อันนี้คือแค่เพิ่ง เพิ่งเพิ่ง เพิ่งแค่ ถึงแค่ตีนดอยเองนะ ยังไม่ถึงจุดสูงสุด ไม่รู้คลิปนี้ว่าจะไปถึงยอดหรือเปล่าครับคุณผู้ชม เอาแค่พอไหวก็พอเนาะ ดอยหัวหมด เหนื่อยจังเลยทุกคน ไม่รู้ว่าจะไปถึงยอดหรือเปล่านะ แค่ตรงนี้ก็เหนื่อยแล้ว ไม่ได้ออกไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วยอยู่แต่บ้าน พอมาขึ้นดอยแล้วเหนื่อยมาก ทุกคน ไปต่อไหม ต้องสู้นะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เอาไว้เอาไว้ ถ่ายภาพนะยืนถ่ายภาพตรงนี้สวยมาก ไปกันต่อครับคุณผู้ชม ไปต่อไปต่อ อย่างน้อยก็ถึงยอดตรงนู้นนะ อย่างน้อยก็ถึงยอดนู้น ตอนแรกต้องคอยมองมองทางนะ ไม่ใช่ถือแต่กล้อง เดี๋ยวก็ตกเขา นี่อีกมุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่งตรงนี้ ถ่ายภาพสวย ตรงนี้จะเป็นเห็นจะเห็นเป็นทางเดิน ทางเดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆครับทุกคน เหนื่อยจัง เฮ้ย เหนื่อยจัง ขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้ เราจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ติดอ่างไปหมดละ จอได้จะขึ้นเขาลูกนี้นะ เอาเขาลูกนี้ให้รอดก่อน ทุกคน เป็นทางเดิน ทางเดินขึ้นเขาไปเรื่อย เดี๋ยวจอแรจะขึ้นเขาลูกนี้ก่อน ขึ้นไปทางนี้ ภูเขา ที่นี่ ลักษณะเป็นหินลื่นนะครับ นี่นะครับมันจะลื่นง่ายๆลื่นง่ายมากเลย ทุกคนต้องกล้าอย่างมาระวังครับ ทุกคน ใกล้ถึงยอดแล้ว กางเกงขาดเป้าทุกคน กางเกงขาดเป้าเลย สูงไหมทุกคน จอแรกไม่ไหวแล้ว เอาแค่ดอยตรงนี้ก็พอแล้วทุกคน เป็นไง จอแร ขึ้นมาทำไม โคตรเหนื่อยเลย ดอยหัวหมดกมเก้า น้ำก็ไม่มีใช้ ต้องพกน้ำมาเองสองขวดนะครับทุกคน แต่วิว สวยมาก วิวสวย คลิปนี้ เป็นคลิปที่หอบตลอดทางครับนะครับคุณผู้ชม เป็นไง ยังไม่ถึงยอดนะ ตอนแรกจะขึ้นไปขึ้นยอดแค่แค่เขาลูกนี้เท่านั้นนะ ไม่ไปแล้วเขาลูกอื่นเอาแค่นี้พอ ไม่ไหว ไปขึ้นกันต่อ มีใครได้ยินไหม จะตะโกนทำไมจอละแอ้ ตะโกนทำไม ไปครับทุกคน ขึ้นเขาลูกนี้ต่อ เอาแค่เขาลูกนี้ก็พอนะครับทุกคน ไปเขาลูกอื่นไม่ไหวแล้ว มาทรมานตัวเองชัดๆเลยนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จอไลค์ไปไหนด้วยนะ เอาวิวมาฝากทุกคนด้วย อีกนิดนึง ใกล้จะถึงเขาลูกนี้แล้ว ใกล้จะถึงยอดเขาลูกนี้แล้ว โอ้ย โอ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้วเขาลูกนี้ อาจจะยังไม่สูงเท่าเขาลูกนู้นนะ แล้วก็จะมีสูงกว่าเขาลูกนู้นอีก จอแรกไปไม่ไหวแล้ว ต้องดื่มน้ำแล้วทุกคน แต่บนเขาลูกนี้ ไม่มี ต้นไม้ให้จอแรหลบแดดเลยนะ มีแค่พุ่มไม้เล็กๆตรงนี้ก็พอมั้ง ทุกคน เดี๋ยวหันร้อยหันไปสามร้อยหกสิบองศา เป็นไง คุ้มค่าเหนื่อยไหมทุกคน โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วทิ้งกระเป๋าตรงนี้แล้ว จอแล้วเคยขึ้นไปเขา เดินทางเดินตามทางทางนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วขึ้นไปเขาลูกนู้น จนไปแล้วก็มันจะยังมีสูงกว่าเขาลูกนู้นอีก นะเห็นปลายตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้เป็นจุดกางเต็นท์ที่จอแรกเคยไปนะตรงนู้นนะ เป็นไงสวยไหม คุ้มค่าเหนื่อยไหมทุกคน เดี๋ยวจอแรกจะแคมป์ตรงนี้แล้วกันเนาะ หวังว่าจะเห็นพระอาทิตย์ตกนะ ดวงอาทิตย์อยู่ทางนี้ แล้วมันจะตกทางนี้แล้วมันจะเห็นไหมเนี่ย <laughs> โอเคนะทุกคน ภารกิจเย็นนี้จอแรตั้งใจจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจอแรจะตั้งเอ่อเอาโทรศัพท์ตั้งกับขาตั้งกล้องนะแล้วก็ถ่ายเป็น timelapse ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า เอ่อถ่ายแบบเร็วๆนะนะ timelapse จะได้เห็นพระอาทิตย์มันจะค่อยๆลงนะครับทุกคน ก็ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพร้อมแล้วไปไปดู timelapse พระอาทิตย์ตกดินที่ดอยหัวหมดกันเลย เดินไปกันต่อครับทุกคน จอแรรู้สึกว่าดอยตรงนู้นที่จอแรขึ้นไปเมื่อกี้นี้ ยังสูงไม่พอ เดี๋ยวจะเดินไปอีก ดอยนี้นะครับนะครับทุกคน มันจะเห็น วิวเมืองอุ้มผางด้วยนะทุกคน ทางด้านนี้นะครับเป็น วิวเมืองอุ้มผางนะ คนเดียวก็เฟี้ยว โคตรชอบเลยอยู่กับธรรมชาติ โอเค เดี๋ยวจอแรจะมาตั้งกล้อง ถ่าย timelapse พระอาทิตย์ตกดินตรงนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคน นี่เลย ทุกคนดูนู่น เมืองอุ้มผางครับทุกคน เห็นกันไหม นั่นคือเมืองอุ้มผาง นั่นแหละ เมืองอุ้มผางครับทุกคน เดี๋ยวจอแรจะคุณนี่แหละครับ มองเห็นเมืองอำเภออุ้มผางจังหวัดตากครับทุกคน ไม่ไหวแล้ว ดอยทั้งขึ้นไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวข้ามดอยนี้ไปนะ เห็นตรงนู้นไหมครับ จะจอแล้วจะคูณสองไปนะทุกคน ตรงเนี้ยเป็นสันไหน เอ่อนิ้วนิ้วจอได้อยู่ไหน อ่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยครับผม ที่จอแรกเคยไปแคมป์นอนนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวจอแรกจะมาตั้ง timelapse ถ่ายวิดีโอ timelapse พระอาทิตย์ตกดิน ให้ทุกคนได้ชม ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคน ก็จะขึ้น เป็นภูเขาซอกหิน ตรงนี้นะ จะถ่าย timelapse ให้ทุกคนดูครับ พร้อมไหมยังไปชมกันเลย สบายสบาย นอนอยู่บนเขาคนเดียว จอลอแอนอนรอกันยอมือโผเลิกงานอยู่บนเขาอย่างสบายสบาย สบายสบาย เป็นยังไงสบายสว่างไหมสบายอยู่บนเขาคนเดียว สบายตรงไหนล่ะทุกคน กว่าจะขึ้นมาได้โคตรเหนื่อยเลย
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมวันนี้จอห์นลอแอพาคุณผู้ชมไปชมพระอาทิตย์ตกดิน
สวัสดีทุกคน
ที่ดอยหัวหมดอำเภออุ้มผางจังหวัดตากครับดอยหัวหมดกมเก้านะครับทุกคนเชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวกันนะครับอำเภออุ้มผางชอบกันไหมครับพระอาทิตย์ตกดินอาจจะถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูไม่นานนะยังไงก็ขอบคุณผู้ชมที่ดูกันจบนะครับแอดดอ